เขาได้ทั้งสองคนครับตรงนี้บอกเลยว่าไม่ดีครับมีโอกาสที่จะแตกค่อนข้างสูงมากๆแล้วดึงกันกลับมาก่อนครับแล้วเลือกที่จะไปตีด้วยครับmobydickเราไล่กันมาใหม่ครับ ตรงนี้ยังมี blink อยู่ในมือครับ แล้ว blink เข้ามาโอ้โหแล้วตีไม่โดนครับ โอ้ยต้องบอกว่าเป็นการผิดพลาดของ mobydick ครับแล้วข้ามมาจังหวะนี้ข้ามหรือเปล่าโอ้โหค่อนข้างนิ่งครับ โอเคเราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยครับ skin นี้นี่มานานแล้วนะแต่ผมยังไม่ได้ทำรีวิวนะครับ ก็เลยแบบว่าลองเอามาเล่นให้ดูครับ แต่ตอนนี้เราอยู่กับในด่าน Ever Sleeping Town ครับกับ Gamekeeper ครับกับ skin Merry Christmas เดี๋ยวไปเช็คตรงนี้ครับไม่มีทางด้านของตัวเครื่องกลางครับจะไล่ยากนะ เดี๋ยวฉีกมาซ้ายครับเห็นรอยเท้าได้อย่างชัดเจนเจอทางด้านของ Prospector ครับพยายามที่จะบีบกันมาก่อนแล้วมีการวาง magnet กันมาครับจะดึงเลยหรือเปล่าครับ ค่อยๆไล่ค่อยๆบีบแล้วจังหวะนี้โดนดึงเข้ามาครับmobydickโอ้โหโดน stun กันไป Prospector ครับ Prospector ตรงนี้พยายามที่จะหลบพยายามที่จะแอบแล้วดึงกระแทกไปดึงครับมาใกล้ๆของกระแทกเข้ามาจังหวะนี้เต้าตีเข้าไปครับ บาดเจ็บไปก่อนครับสำหรับทางด้านของอัลโลและ Prospector ครับ ไล่ตามกันมาต่อไล่ตามกันมาใหม่ครับมีแถบมีกับดักอยู่ในมืออีก3อันครับแต่ยังเลือกที่จะไม่ใช้ แม่เหล็กมาแล้วอีกหนึ่งครับแต่ดึงได้หรือเปล่า mobydick เดินยาวๆแล้วดึงเข้ามาจังหวะนี้แล้วตีเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับ ล้มไปเลยครับเอาครับ Prospector ครับโดนจับตั้งที่เก้าอี้จรวดก่อนเป็นคนแรกครับ ว่ากันไปแล้วเห็นออร่าวาเต็ดออเดอร์ฉายอยู่1เครื่อง2เครื่อง3เครื่องครับเห็น3เครื่องครบแล้วคนที่ใกล้ที่สุดจะเป็นทางด้านของบริเวณทางด้านของ บาเกชา2ชั้นตรงนี้ครับ มาดูว่าเขาจะเข้ามาหรือเปล่าครับ วางกับดักไว้ก่อนครับ และจะวางเพิ่มเติมกันตรงนี้ด้วยครับ ไล่ได้ครับ ตรงนี้เจอกับคนขายของเล่นแล้วมายาวๆจังหวะนี้แล้วตีไปอีกหนึ่งแผลครับโอ้โหแล้วไม่มีใครช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมด้วยครับ mobydick ครับเดินลงมาด้านล่างครับแล้วเครื่องได้ขวานี้เสร็จแล้วด้วยเครื่องแยก เอาฮะต้องเดินย้อนรอยกลับมาครับ เครื่อง2ชั้นใกล้เสร็จนะ จะเป็นตัวอะไรโอ้เจอกับ Little Girl ครับ Little Girl มาดูครับว่าใครจะเข้าครับ Little Girl กับ Entomologist ครับ เข้าได้ทั้งสองคนครับตรงนี้บอกเลยว่าไม่ดีครับมีโอกาสที่จะแตกค่อนข้างสูงมากๆแล้วดึงกันกลับมาก่อนครับแล้วเลือกที่จะไปตีด้วยครับmobydickเราไล่กันมาใหม่ครับ ตรงนี้ยังมี blink อยู่ในมือครับ มีกับดักวางเอาไว้อยู่ครับนี่คือเครื่องประดับใหม่ด้วยอุ้ย มีคนเหมือนจะแก้ทางด้านของแท็บครับ ไล่มาใกล้ๆได้หรือเปล่า mobydick พยายามที่จะดึงแล้วตรงนี้ดึงกระแทกไปหนึ่งเอา slow ไว้ก่อนดึงกระแทกไปสอง แล้วบินเข้ามาโอ้โหแล้วตีไม่โดนครับ โอ้ยต้องบอกว่าเป็นการผิดพลาดของ mobydick ครับแล้วข้ามมาจังหวะนี้ข้ามหรือเปล่าโอ้โหค่อนข้างนิ่งครับ ลองทำลายแผงไม้แล้วไล่ตามกันใหม่ครับเครื่องไซเฟอร์เหลือแค่2เครื่องเท่านั้นครับ มีกับดักกันอยู่ตรงนี้แล้วดึงง่ายๆมาแล้วก็จะหัวเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับ ล่วงมาเป็นคนที่2ครับมีเครื่องแยกเก้าอี้แยกกันอยู่ด้วยครับ เจ้ากวางป่า Gamekeeper ครับจับหิ้วขึ้นมาครับ Rocket Chair อยู่ไม่ไกล วางที่เก้าอี้จรวดกันก่อนครับ มองซ้ายแลขวามีเครื่องสั่นๆหรือเปล่าครับแต่ว่าใกล้ๆเนี่ยเหมือนจะเป็นทางด้านของคนขายของเล่นครับ Little Girl ครับวิ่งฉีกไปบริเวณกลาง โอ้ไม่มีใครเข้าครับ ตรงนี้ติดตันเกิดขึ้นครับ พยายามที่จะเดินพยายามที่จะโซกันอยู่ครับ แล้วก็กับดักในมือเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด3อันครับแต่ว่ามัน วางใกล้กับเก้าอี้ไม่ได้นะแล้วดึงมาจังหวะนี้จะเรียกแผลหรือเปล่าแล้วยังไม่เอาครับ ยึกยักยอกแยกกันอยู่จะเอา Terror Shock หรือไม่แล้วตรงนี้ยึกยักกันไปเอาไม่เอาแล้วตีเข้าไปไปโดนทางด้านของเอโตโมโรจิตครับ จะตามเก็บงานเก็บคนเดิมกันก่อนครับ วิ่งกันต่อวิ่งกันแบบยาวๆครับตรงนี้ เอาครับมองไปทางด้านของเครื่องขวามือครับมีการสั่นเกิดขึ้นเหมือนกันครับ เปลี่ยนทางด้านของทำการครับเปลี่ยนมาใช้ทางด้านของ teleport ครับอีก45วิครับ จะสามารถใช้ทางด้านของตัว teleport ได้แล้วจับฮิ้วขึ้นมาแบบยาวๆครับต้องมาดูว่าเครื่องใกล้เสร็จหรือยังครับ โอ้โหอันนี้บอกเลยว่า survivor เล่นยากครับ แล้วมีโอกาสที่จะชนะค่อนข้างน้อยเหมือนกันครับจะวางเก้าอี้จะรวดเป็นเฟสที่2ครับแล้วมีคนอยู่ใกล้ๆครับเดินเข้ามาไล่กันก่อน มองขวาไม่มีครับมองซ้ายรอยเท้าชัดเจน มาหรือเปล่าครับ เริ่มจะเหวี่ยงแส้แล้วด้วยครับมาครับเจอ Little Girl ครับอยู่ใกล้ๆครับ ได้หรือไม่ได้จะ slow หรือไม่ครับแล้วมีคนเหมือนจะบินมาด้วยครับ เอาครับช่วยทัน phase หรือเปล่าเมื่อกี้ก็ช่วยไม่ทันไปหนึ่งคนครับ โอ้โหแล้วตรงนี้พลาดอีกแล้วครับ mobydick แล้วเหวี่ยงเข้ามาแล้วตีไปโดนทางด้านของ Little Girl โอ้โหยังมีพื้นที่ยังมี area ให้เล่นครับ ไปครับไล่ตามกันต่อไล่ตามกันใหม่ครับ แบบนี้มีโอกาสเขาจะหลุดได้2คนเหมือนกันแล้วไล่มาตรงนี้ครับ เหวี่ยงโซ่แทรกกุญแจมือแล้วยาวๆมันไม่โดนครับ โอ้โห ไล่ใหม่ครับไล่ใหม่ครับ บีบกันต่อบีบกันใหม่เครื่องไซเฟอร์ครับ บอกเลยว่าใกล้เสร็จเต็มทีใกล้เสร็จเต็มแก่ครับแล้วมาอยู่ตรงนี้มาจ้ากันอยู่ด้วยครับจะอาสยามหรือเปล่าแล้วเหวี่ยงยาวๆจังหวะนี้บอกเลยว่ากลับบ้านเก่าแน่นอนครับ โอ้โหเอาครับรถไฟจะไปโคราชมาหรือยังมาหรือยังโอ้โหรถไฟมาหานะเธอ หลุดรอดไปได้ครับ mobydick ไล่ตามกันต่อครับ คนขายของเล่นเจ็บอยู่ 25% ครับ ทำลายไม้ทิ้งขออภัยครับทำลายทางด้านของที่กระโดดทิ้งไปก่อนครับ มาตรงนี้เหวี่ยงแซ่อีกแล้วครับ เครื่องใกล้เสร็จครับไล่ต่อไล่ใหม่ครับ Little Girl ฉีกออกไปด้านขวามาดูว่าจะเก็บ3หรือเก็บ4ครับ ม ยังไม่ได้ ต้องกลับครับ กลับมาเช็คกันก่อน ตรงนี้มีไม้ที่วางกันอยู่ครับทำลายทิ้งไปด้วยครับ ยื้อเวลาไว้ก่อนครับจะได้ใช้ทางด้านของ teleport ได้ด้วยฮะและตรงนี้มีทางด้านของคนไก่ของเล่นวิ่งยาวๆครับ โอ้แล้ว Little Girl ก็อยู่ใกล้ๆด้วยนะ ไม่เปิดเครื่องใหม่ครับ เดินมาเช็คใกล้ๆครับ ทำลายทองด้านของม้ากระดกกันไปก่อนโอเค Little Girl เข้าครับ Little Girl กลับมากดเครื่องครับจะเสร็จหรือยังจะเสร็จหรือเปล่าแล้วโซ่แทรกกุญแจมือมันมีอยู่แล้วดึงเข้ามายาวๆจังหวะนี้แล้วตีเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห Little Girl ร่วงอีกหนึ่งครับ จับแล้วครับผม แล้วเป็นทางด้านของคนขายของเล่นครับอยู่บริเวณประตูเก่าครับแล้วมีทางด้านของ dungeon รั้วท่อรับอยู่ด้วย เดินวนครับนี่ครับรอยเท้าชัดเจน มาหรือเปล่าเหมือนจะตีออกขวานะ เจ้ากวางป่าโม ไล่ตามกันมาครับ ไล่ตามกันมาครับวิ่งกันแบบยาวๆครับได้หรือไม่ได้ครับเอาละฮะโซ่แทรกกุญแจมือตรงนี้เวียงกันอยู่แล้วดึงเข้ามากระแทกไปหนึ่งดึงจังหวะที่สองแล้วดึงเข้ามาตรงนี้แล้วตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับเก็บ4ได้อย่างสวยงามครับ โม กวางป่ามันร้องมัวมัวกวางป่ามันร้องมัวมัว สวยงามครับผม